Final Project สัมมนาความคิดสร้างสรรค์ ต่อยอดนวัตกรรมสู่ความยั่งยืนของธุรกิจ บาย อิชิตัน โดยประวัติความเป็นมา บริษัท อิชิตัน กรุ๊ป จำกัด เป็นบริษัทในประเทศไทย ประกอบธุรกิจผลิตเครื่องดื่ม โดยมีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงคือ เครื่องดื่มชาเขียวอิชิตัน จดทะเบียนตั้งเป็นบริษัทเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 2553 ได้จดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ต่อมาในเดือนพฤษภาคม ปี 2557 อิชิตันกรุ๊ปเข้าทำรายการซื้อสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าไบเล่ พร้อมสูตรการผลิตจากบริษัท ซันนี่เฮิร์บ อินเตอร์เนชั่นแนล เบฟเวอเรจ จำกัด และอนุมัติให้บริษัทเข้าลงทุนในที่ดิน อาคาร ระบบติดตั้งภายใน เครื่องจักร และอุปกรณ์เพื่อใช้ในการผลิต ต่อมาลักษณะสินค้าหรือบริการ อิชิตันพัฒนาเครื่องดื่มคุณภาพที่ดีต่อสุขภาพ นำเสนอผ่านรูปแบบทันสมัย เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภค และอิชิตันได้เลือกใช้บรรจุภัณฑ์แบบกล่อง UHT และขวดที่มีฉลากมาตรฐาน FSC กำกับ ประชากร ปัจจุบันอิชิตันกรีนเป็นโรงงานที่มีกำลังการผลิตสูงถึง 1,400 ล้านขวดต่อปี มีห้องทดลองการผลิตที่ช่วยลดต้นทุนการพัฒนาสินค้าต้นให้ลูกค้าได้สูงถึง 80% เมื่อเทียบกับการผลิตจริง และความสนใจเฉพาะ อิชิตันหวัง ผลิตภัณฑ์น้ำนมมะพร้าวจากธรรมชาติ คัดสรรมะพร้าวกะทิชั้นดี จากแหล่งมะพร้าวที่ดีที่สุดของเมืองไทย ประกอบด้วยวิตามินและเกลือแร่ มีกรดไขมันอิ่มตัว และนี่คือผลประกอบการย้อนหลังตั้งแต่ปี พ.ศ. 2557 ถึงปี พ.ศ. 2561 คู่แข่งทางตรงและทางอ้อม การมีเครือข่ายการจัดส่งร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มหลากหลาย ภายใต้บริษัทเดียวกันของไทย ทำให้กระจายสินค้าได้กว้างทั่วถึง และมีอำนาจต่อรองกับร้านค้า ที่เป็นประโยชน์ต่อการผลักดันยอดขายโออิชิ SWOT จุดแข็งของอิชิตันคือ 1. ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ 2. มีเงินทุนที่เป็นทุนเดิมไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน 3. กำไรจากการขายสินค้ามาก 4. มีสินค้าหลากหลาย และ 5. มีแหล่งวัตถุดิบที่ดีในการผลิต จุดอ่อนของอิชิตัน คือ 1. มีคู่แข่งทางการตลาดกลุ่มสินค้าชาเขียวมากขึ้น 2. การผลิตยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ และ 3. ขาดแคลนแรงงานในการประกอบการผลิต โอกาสของอิชิตัน คือ 1. ผู้บริหารเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้านธุรกิจ 2. ปัจจุบันตลาดให้ความสนใจกับการบริโภคสินค้า 3. การขยายธุรกิจมีการเติบโตขึ้นมาก และ 4. ราคาสินค้าน้อยกว่าราคาสินค้าของคู่แข่ง และอุปสรรคของอิชิตันคือ 1. เป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่มาก ทำให้มีผู้ผลิตรายได้ใหม่เพิ่มขึ้นในตลาด 2. สินค้าสามารถเลียนแบบได้ง่าย และ 3. การแข่งขันในตลาดเพิ่มขึ้น วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ของธุรกิจในปี 2559 การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการที่สำคัญ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี 2559 อิชิตันได้วางจำหน่ายและเย็นเย็นกล่องขนาด 300 มิลลิลิตร แทนขนาด 250 มิลลิลิตร เพื่อให้ผู้บริโภคได้ดื่มในปริมาณที่มากกว่าแต่ราคาเท่าเดิม ต่อมาในช่วงมิถุนายน ปี 2559 อิชิตันได้วางจำหน่ายไบเล่ น้ำผลไม้ 10% รสส้ม ขนาด 250 มิลลิลิตร เพื่อวางจำหน่ายในช่องทางร้านสะดวกซื้อ ต่อมาในช่วงเดือนกรกฎาคม ปี 2559 อิชิตันได้วางจำหน่ายไบเล่ น้ำผลไม้ 10% รสองุ่น ขนาดใหม่ 250 มิลลิลิตร เพื่อวางจำหน่ายในช่องทางร้านสะดวกซื้อ ต่อมาในช่วงเดือนสิงหาคม ปี 2559 อิชิตันได้วางจำหน่ายไบเล่ 100% ฟรุตครีเอชั่น น้ำผลไม้แท้ 100% รสส้มผสมมะม่วง และรสส้มผสมแครอท ขนาด 1,000 มิลลิลิตร เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าผู้บริโภคที่ดูแลรักษาสุขภาพ ต่อมาในช่วงเดือนกันยายน อิชิตันได้วางจำหน่ายไบเล่ 100% ฟรุตครีเอชั่น น้ำผลไม้แท้ 100% รสส้มผสมมะเขือเทศ ขนาด 1,000 มิลลิลิตร เพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่ดูแลสุขภาพในช่องร้านซูเปอร์มาร์เก็ต และวางจำหน่ายไบเล่ฟรุตทูโกเยลลี่จากน้ำผลไม้แท้ รสส้มองุ่น ขนาด 150 กรัม เพื่อเจาะกลุ่มดูแลลูกค้าที่ดูแลสุขภาพ และต่อมาในช่วงเดือนตุลาคม ปี 2559 อิชิตันได้วางจำหน่ายไบเล่ 100% ฟรุตครีเอชั่น น้ำผลไม้แท้ 100% รสส้มผสมมะม่วง และรสส้มผสมแครอท และรสส้มผสมมะเขือเทศ ขนาด 230 มิลลิลิตร เพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่ดูแลรักษาสุขภาพในช่องทางร้านมาร์เก็ต วิเคราะห์กลยุทธ์ในการทำให้ธุรกิจอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบัน คือการเข้าสู่ธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่ใช่เครื่องดื่ม และไม่ใช่อาหาร อยู่ระหว่างทำธุรกิจสินค้าเพื่อสุขภาพ หรือจะเป็นการออกสินค้าใหม่ต่อเนื่องเช่นพรีเมียมแบรนด์ หรือจะเป็นการรับจ้างผลิตเครื่องดื่ม หรือ OEM ให้กับกลุ่มลูกค้าแบรนด์อื่น หรือจะเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ แบ่งงาน กระจายความรับผิดชอบ สภาพแวดล้อมปัจจัยลบ คือสภาพแวดล้อมทางการเมืองและกฎหมาย 2. สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยี และปัจจัยด้านบวก คือ 1. สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ 2. สภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม วิเคราะห์ลักษณะของสินค้าหรือบริการ เพื่อเป็นการตอกย้ำจุดยืนของแบรนด์สินค้าคุณภาพ บริษัทจึงได้ควบคุมคุณภาพสินค้าทุกห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่การวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การคิดสร้างสรรค์วัตถุดิบชั้นดี กระบวนการผลิตที่มีความพิถีพิถัน วิเคราะห์คุณสมบัติของสินค้าหรือบริการด้านราคา เนื่องจากเครื่องดื่มพร้อมดื่มเป็นสินค้าที่มีความผันผวนตามฤดูกาล บริษัทจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนและทบทวนนโยบาย ในขณะที่การกำหนดราคาขายไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้มากนัก เนื่องจากสถานการณ์แข่งขันของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มค่อนข้างรุนแรง วิเคราะห์คุณสมบัติของสินค้าหรือบริการด้านบรรจุภัณฑ์ ได้แก่ขวด PET กล่อง UHT ฝา กล่อง และฉลาก บริษัทมีกระบวนการคัดเลือกผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์อย่างระมัดระวัง โดยพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือของระบบการทำงานของผู้ผลิตเป็นสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์จะสามารถส่งมอบสินค้าได้ตรงคุณภาพ การวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าสินค้า 1. กลุ่มลูกค้าชอบดื่มชาเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือดื่มชาเพื่อความสดชื่น 2. สินค้ามีการพัฒนาสินค้าและผลิตสินค้าใหม่ๆ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของกลุ่มลูกค้า 3. Position Map คู่แข่งขันข้างต้น อิชิตันได้มีการผลิตสินค้าตัวใหม่ออกมา เพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ช่องทางการติดต่อ สื่อประชาสัมพันธ์ แผนงบการเงินเพื่อเสนอนักลงทุนในรอบระยะปีหนึ่ง